Ada macam banyak lah apa, tapi buat semua. Buat semua ni dalil kata kita masih lagi berada di atas eh, takwa dan iman. Eh, okey, hak sembahyang fardu tu tak nak kecil dah, wajib dah. Hak sunat. Hak dua duha dua rakaat. Kita nak nak nak, nak pagi kalau bulan puasa bulan Ramadan tu.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มัสยิดกลางจังหวัดนราธิวาสนะครับตอนนี้อยู่ชั้นสามเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าในมัสยิดแห่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับไปชมด้วยกันนะครับ อ่านะครับนี่คือบรรยากาศชั้นสามนะครับ ก็เวลาทำการละหมาดเนี่ยถ้าสมมติว่า ข้างล่างเต็มนะครับก็จะขึ้นมาละหมาดชั้นสามนะครับ ข้างหน้าของมัสยิดนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาชั้นสองนะครับ เพราะว่าชั้นสามเนี่ย เมื่อกี้ประตูมันปิดอยู่นะครับเนื่องจากว่ายัง ไม่ได้ใช้เพราะว่าวันนี้เป็นวันละหมาดยุมอัตนะครับก็มี ก็มีผู้คนที่มาละหมาดเนี่ยอย่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนช่วงละหมาด อีดิลฟิตรีหรือว่าอีดิลอัฎฮานี่ก็จะมี คนมาละหมาดเยอะนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ชั้นสาม ครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศหลังละหมาด ยุมอัตนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดชั้นหน้าของ มัสยิดก็จะมี ป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ป้ายประชาสัมพันธ์ เวลามีข่าวอะไรก็จะ ติดไว้ตรงนี้นะครับ ครับชั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นผ้าตรงนี้นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝ่าย มุสลิมะหรือว่าเป็นฝ่ายฝ่ายหญิงนะครับที่จะละหมาดฝั่งนั้น นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝ่ายชายนะครับ ฝ่ายชาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่ามี อะไรบ้างใน masjid นะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับก็จะมีผ้า ไว้สำหรับรองรับ ผู้ที่เดินทางมาไกลนะครับแล้วก็ ไม่มีผ้าสรงหรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่า กางเกงที่สวมใส่มาอาจจะ ไม่ค่อยสะอาดนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็นผ้าสรงซึ่งทาง masjid ก็จะเตรียมไว้นะฮะ อันนี้คือ ด้านในของมัสยิดกลางจังหวัดนราธิวาสนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวออกทางเดิม ตอนนี้นะครับก็เป็นบริเวณข้างๆของ masjid นะครับ ที่เป็นระเบียงนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ทำการละหมาดได้นะครับ อันนี้คือขาลงเป็นบันไดนะครับ บันไดขึ้นลงที่เป็นบันไดข้างๆนะครับเพราะว่าบันไดด้านหน้าก็จะเป็นอีกบันไดหนึ่งนะครับ ก็ผมขึ้นมาทางนี้ก็ต้องลงทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู บริเวณด้านนอกกันบ้างนะครับบรรยากาศด้านนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับครับเป็นห้องน้ำชายนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายก็จะมีอยู่ หลายห้องด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่อาบน้ำละหมาดนะครับ จะเป็น จะมีขนาดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้อาบน้ำละหมาดร่วมกันนะครับตรงนี้จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็น เป็นก๊อกน้ำนะครับซึ่งก็สามารถที่จะ ทำการอาบน้ำละหมาดได้นะครับ ข้างๆของ masjid นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเข้าในพื้นที่ของ masjid นะครับ สิ่งที่เราควรงดไว้นะครับก็คือ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้าของ masjid นะครับ ก็จะมีการประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับ ไว้ให้ความร่มรื่น แล้วก็ให้ความสวยงามกับพื้นที่ masjid ด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่จอดรถครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นด้านหน้าของ masjid นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สามชั้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชื่อของ masjid กันนะครับว่า masjid ที่นี่มีชื่อว่าอะไรนะครับ ครับนี่คือป้ายของ masjid นะครับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า masjid ประจำจังหวัดปัตตานี เอ้ย masjid ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็จะมีภาษาเป็นภาษาอาหรับนะครับ แต่ว่ามันจะเขียนว่า masjid ซึ่งผมก็อ่านตั้งนานนะครับ นึกว่าเป็นภาษาอาหรับตรงเนี้ย ก็อ่านว่า masjid masjid ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จริงก็เป็นคำว่าประจำเนี่ยจะเขียนเป็นภาษาภาษายาวีนะครับ อ่านว่าประจำนะครับ ก็เหมือนปอปลาเรือเรือสระอะจอจานสระอำนะครับ masjid ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ ดูโครงสร้างด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ไว้สำหรับให้ความร่มเงาในพื้นที่บริเวณของ masjid นะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์บังเอิญผมมีธุระที่จะต้องมาในตัวเมืองพอดีนะครับวันนี้ก็ ต้องมาละหมาดยุมอัตด้วยก็ ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่ามัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสเนี่ย มีลักษณะอย่างไรนะครับ